สวัสดีค่ะ พบกับไฮไลท์ Thai Supermodel Contest 2011 ตอนนี้เราจะรับอาสาพาคุณไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวในการเตรียมตัว และเสริมความมั่นใจของน้องๆ ผู้เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายของเวที Thai Supermodel Contest 2011 กันค่ะ หลังจากผ่านเข้ารอบสุดท้ายของเวทีนี้กันแล้ว น้องๆ ทั้ง 20 คนก็ต้องมาทำการ Workshop เพื่อเรียนรู้เคล็ดลับต่างๆ ในการพัฒนาตัวเอง ให้พร้อมเต็มที่สำหรับการประกวดในครั้งนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นเวลาของการ Workshop เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการสื่ออารมณ์ออกมาในท่าทางการโพสต์ในแบบต่างๆ จากวิทยากรสาวสวยมากความสามารถที่พ่วงตำแหน่งนางแบบรุ่นพี่ แถมยังเป็น model trainer ให้กับน้องๆทุกคนตลอดการเก็บตัวอีกด้วย จะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือสาวมาริสาแอนนิต้านั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งในวันนี้น้องๆ ทั้ง 20 คนจะได้รับความรู้ที่มาจากประสบการณ์ตรงของรุ่นพี่นางแบบระดับแถวหน้าของเมืองไทยกันเลยทีเดียวนะคะ ว้าว แค่คิดก็น่าสนุกแล้วล่ะค่ะ ส่วนบรรยากาศจะสนุกสนานและเต็มไปด้วยสาระขนาดไหน ให้บอกตอนนี้คงไม่จุใจ งั้นเราไปชมภาพบรรยากาศแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าค่ะ
คิดก่อนว่าตัวเองเป็นผู้หญิง character แบบไหน อย่างเช่น เป็นสาวหวาน เป็นสาวเปรี้ยว หรือเป็นผู้หญิงเท่ หาตัวเองให้เจอก่อน อันนี้สำคัญมาก อันที่สอง ต้องรู้ว่าตัวเองสวยมุมไหน เราต้องนึกให้ออกว่าเวลาเราถ่ายภาพเนี่ย มุม 45 เราสวย หรือหน้าตรงเราสวย หน้าเงยหรือหน้ากด เราถึงจะสวย อันนี้ก็ต้องสำคัญ อันนี้เขาเรียกนั่งแบบนางงาม เรียบร้อยมาก นั่งไปเลย อะไรก็ได้ ให้ขาเราให้มันดูแบบ มีอะไรนิดนึง อย่าได้แคร์ อย่าได้แคร์ เราต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่เราเป็น ถ้าสมมติว่ากลัวว่าโอ๊ยนั่งอ้าโป๊จัง ถอยห้างเลย แต่ให้มันมีมาด
เป็นคนแบบว่า ลุยๆหน่อย
หน้าดื้อๆแก่นๆเนี่ยทำหน้ายังไง อันนี้เนี่ยพี่ว่ามันจะออกอมเซ็กซี่เล็กๆ แต่พี่ชอบนะ อ่ะหน้าดื้อๆ สมมติหนูนั่งแบบนี้ใช่ไหมเป็นคนดื้อถูกไหม แต่อันนึงที่จะช่วยได้คือการขมวดคิ้วเล็กๆ พี่มีหน้ามาอาจจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัด อาจจะนั่งงี้ แล้วก็ขมวดคิ้วเล็กๆ เห็นไหม ขมวดคิ้วเล็กๆเนี่ยมันจะช่วยให้หน้าเราดูเป็นแบบ ทำไมหรอทำไมหรอ ทำไมหรออะไรเงี้ย คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมีจินตนาการอยู่ในตัวเอง คือเหมือนพูดกับตัวเองอยู่ในใจอะแบบเหมือนพี่ทำแบบเนี้ย ทำไมหรอ ทำไม อะไรเงี้ยคือมันจะคือ movement ของหน้าหนูเห็นป่ะ เราจะขยับแล้วก็ขยับแล้วก็โยกได้ตามแล้วแต่มูดของเราว่าเราอยากให้มันเป็นแบบไหน เอาทำหน้าสวยสิ เห็นไหมแค่นี้ก็สวยแล้วในใจคิดอะไรอยู่
ตลกค่ะ
นั่น เห็นไหม อันนี้ผิดนะในใจเราต้องคิดสิก็สวยอ่ะทำไมหรอ
เรียกว่าทุกเรื่องราวที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้เป็นประโยชน์โดยตรงในการพัฒนาตัวเองเพื่อความพร้อมสูงสุดของน้องๆบนเวทีการประกวดจริงๆเลยนะคะและน้องๆแต่ละคนก็ดูตั้งอกตั้งใจเก็บเกี่ยวความรู้จากการ Workshop นี้กันแบบสุดๆเพื่อทำให้ความฝันที่อยากจะเป็นนางแบบอาชีพของตัวเองเป็นจริงขึ้นได้ในวันข้างหน้าน่าชื่นชมจริงๆเลยละค่ะ
พี่คิดว่าทั้งหมดที่พี่สอนไปอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็อยากให้เก็บความรู้ที่ได้วันนี้เนี่ย เอาไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ขอบคุณค่ะ
ส่วนใครที่สงสัยว่าน้องๆแต่ละคนได้รับความรู้อะไรกันไปบ้างและรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการได้มา Workshop ในครั้งนี้คงไม่มีใครตอบได้ดีไปกว่าพวกเธอแล้วล่ะค่ะ
จาก Workshop ของ Modess นะคะก็ได้ประโยชน์เยอะมากค่ะก็ทำให้หนูได้รู้ว่ามุมหนูยังไงหนูต้องทำยังไงถึงจะดูดี
ความรู้ที่ได้จากการ Workshop ตรงนี้เหรอคะก็เป็นการหามุมที่เราคิดว่าเราสวย แล้วก็หาท่า pose ที่เหมาะกับเราเหมาะกับลุคในแต่ละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้โพสต์ภาพเคลื่อนไหวเลย ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แรกๆจะ คิดท่าออกมาไม่ถูก ก็เป็นแนวทางให้เราได้ดีมากเลยค่ะ
เวทีนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าสาวมั่นทันสมัยก็คือเราก็ต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะโพสท่าหรือการที่เราจะเป็นนางแบบเราก็ต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วค่ะ
ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ หลังจากที่แบบเราได้เรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจะโพสแต่ละครั้งมันก็ต้องมั่นใจก่อนถึงจะทำอะไรออกมาได้ดี
เห็นน้องๆมุ่งมั่นและตั้งใจกันขนาดนี้ก็ต้องขออวยพรให้ประสบความสำเร็จและโชคดีบนเวทีการประกวด Thai Supermodel Contest 2011 กันทุกคนเลยนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณ Modess ที่สนับสนุนเคล็ดลับดีๆมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนำมาเสริมความมั่นใจให้กับน้องๆในวันนี้ด้วยค่ะเพราะความมั่นใจจากภายในเป็นสิ่งที่จะช่วยให้น้องๆทุกคนฉายแววความโดดเด่นได้ไม่แพ้นางแบบมืออาชีพกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ